สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับอะตอมนะคะ แล้วก็ช่างเสียบปลั๊ก และวันนี้ค่ะอะตอมมาพร้อมกับ Instax Mini Link 3 ที่ไม่ได้เหมือนเดิมแบบ Link 2 แล้วตัวนี้อัปเดตขึ้นมาหลายอย่างมากค่ะ และนี่คือเครื่องปริ้นนะคะ ที่ไม่ว่าจะสายคอนเทนต์หรือว่าชอบถ่ายรูปอยากมีรูปเก็บไว้ในกระเป๋านะคะ ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์อย่างแน่นอนค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน และมีลูกเล่นต่างๆ ให้เราเล่นเยอะเลยค่ะ ไม่ว่าจะปรับสีแต่งรูปเพิ่ม background นะคะ เราสามารถปรับได้หมดเลย และที่น่าสนใจนะคะ ตัวนี้มีให้เลือกถึง 3 สีด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียว สีชมพู และสีขาวนะคะ ในราคา 4,490 บาทค่ะ มาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะคะ ทุกคนสีที่อะตอมถอยมาเป็นสี rose pink น่ารักมากๆนะคะ เริ่มแกะกันเลย ด้านหน้านะคะก็จะมีชื่อแบรนด์ Instax เลยค่ะ หน้าตาภายในกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ในส่วนตรงนี้จะเป็นด้านของตัวเครื่องค่ะ แล้วก็มีถุงผ้าน่ารักน่ารักมาให้ด้วย ตัวนี้นะคะก็มีแอปพลิเคชันที่เขาแนะนำมาให้เราดาวน์โหลดเนาะ ส่วนด้านนี้ค่ะทุกคนเป็นฟิล์มที่น่ารักมาก เขาเรียกว่าเป็นเฟรมหรือเปล่า คือเราสามารถปริ้นรูปนะคะ แล้วก็มาแนบกับเฟรมที่เขาให้มาได้ มีแต่ลายน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน และเขาก็จะให้ปากกามาด้วยนะคะ เวลาเราอยากเขียนโพลารอยด์เราก็สามารถเขียนได้เลย และสุดท้ายนะคะก็จะเป็นฟิล์มของเขานั่นเองค่ะ ตัวนี้ถ้าหมดเราก็สามารถไปซื้อเพิ่มได้ราคาก็ประมาณ 300-400 นะคะ ก็จะได้ประมาณ 10 ชิ้นด้วยกันค่ะสำหรับตัวนี้ เรามาดูที่ตัวเครื่องกันต่อเลยค่ะสำหรับตัวเครื่องค่ะ สีน่ารักมากจริงๆ สีนี้นี่เป็นสีชมพูแบบพาสเทลหน่อยค่ะ เราก็เริ่มแกะกันเลย และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เขาให้มาก็คือสายชาร์จ Type C นะคะ เราสามารถเปิดข้างๆตรงนี้นะคะ ปึ๊บ แล้วก็สามารถชาร์จได้เลย ถ้าไม่ใช้ก็ปิดปึ๊บ นี้เรียบร้อย มาดูรอบๆตัวเครื่องกันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าก็จะมี Instax แบบนี้ ถ้าพูดถึงรุ่นก่อนนะคะ Link 2 ก็จะมีคำว่า Instax แบบเป็นวงกลม ตอนนี้นะคะก็เป็นเวอร์ชั่นแบบ Instax แบบเต็มเลย แล้วด้านข้างนะคะก็จะมีช่องสำหรับชาร์จ Type C เปิดปุ๊บเราก็สามารถชาร์จได้นะคะ กับสายชาร์จที่เขาเอามาให้ด้วย และด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นปุ่มเปิดปิดค่ะ ซึ่งอีกปุ่มหนึ่งเราก็สามารถกดนะคะ เพื่อเช็คแบตได้ด้วย มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวนี้กดปุ๊บ เปิดแล้วก็ใส่ฟิล์มได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราใส่ฟิล์มไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ทุกคนก็คือแกะออกมา แล้วก็หันตรงจุดสีเหลืองนะคะ ให้ตรงกับเครื่องแล้วเราก็ใส่ไปได้เลยค่ะ ก็ปิดปั๊บเสร็จเรียบร้อยนะคะ แค่นี้ก็ถือว่าพร้อมใช้งานแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มเปิดเครื่องใช้งานกันเลยนะคะ เขาก็จะมีไฟ 3 สีแบบนี้นะคะ เพื่อโชว์ว่าเขากำลังทำงานอยู่ อย่างไฟสีชมพูอ่อนนะคะ ก็แปลว่ากำลังเปิดเครื่องการใช้งาน กดข้างล่างอีกครั้งตรงปุ่มสตาร์ทเราสามารถเช็คแบตได้ด้วย อย่างวันนี้ชาร์จมาเต็มนะคะ ไฟก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ แต่ถ้าไฟอ่อนปุ๊บก็จะเป็นไฟสีส้มนะทุกคนสำหรับการใช้งานนะคะ ก็ใช้คู่กับแอปพลิเคชัน Mini Link ค่ะ เราสามารถโหลดแอปพลิเคชันจาก Play Store และ App Store ได้เลยนะคะ พอโหลดเรียบร้อยแล้วทุกคน เราก็เข้ามาที่หน้า home ของเขาได้เลยนะคะ ตัวนี้มาเริ่มดูที่ Instax Air Studio กันก่อนเลยว่าใช้อะไรได้บ้างนะ ตัวนี้เราสามารถสแกนไปรอบๆได้นะคะ ตัวแรกที่อะตอมคลิกนะคะ ตัวนี้คือ AR Effect ต้องบอกว่าเป็นที่น่าสนใจมาก เราสามารถเลือก background ได้ เราสามารถใส่เอฟเฟกต์ได้ด้วย แล้วก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าเราอยากใส่ลูกเล่นอะไร สมมุตินะคะในสตูเราเนี่ย เราต้องเห็น background ให้ชัดเจนนะคะสำหรับ AR Effect เราสามารถเลือก background ได้เลยกดไปปุ๊บ อยากให้มีบอลลูนนี่พร้อมใช้งานนะคะ หรือว่าเราอยากใส่เอฟเฟกต์น่ารักน่ารักนะคะ เราก็สามารถเติมลูกโป่งไปอีกได้ นี่มันก็จะเยอะแยะไปหมดเลย เราก็สามารถใส่เอฟเฟกต์อีกได้ค่ะหัวใจไป นี่ก็คือเอฟเฟกต์นะคะ ที่เราสามารถใส่ลูกเล่นกับเขาได้ กดถ่ายนะคะ แล้วก็เซฟรูปได้เลย โหมดต่อไปนะคะ ก็จะเป็นโหมด Click to Collage ค่ะ กดไปปุ๊บ สมมติอะตอมอยากถ่าย 4 รูปนะคะ เราสามารถเลือกได้นะคะว่าเราอยากปริ้นแบบ 2 แท็บ 4 แท็บ หรือ 6 แท็บก็ได้นะคะ ก็คือจังหวะนี้ไม่ห่วงสวยแล้วเราก็สามารถเซฟได้เลย และต่อไปค่ะเป็นโหมด Instax Camera ค่ะ ถ่ายรูปได้สมมุตินะคะ ปึ๊บ นี่เราสามารถเลือกฟิลเตอร์ได้ด้วย แต่ฟิลเตอร์ก็จะมีประมาณ 4 อันนะคะ แล้วก็ตัวนี้สามารถ zoom in หรือว่าแบบหมุนได้นะทุกคน ใส่เทคได้นะคะ แล้วเราก็สามารถเลือกสีเทคแล้วก็ปรับแบบข้างไหนข้างไหนนะคะ แล้วก็สามารถปรับฟอนต์ได้ค่ะ ว่าเราอยากให้วางตรงไหนนะ พอใจแล้วก็กดติ๊กถูกได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีนอกเหนือจากนั้นสามารถใส่แบบสติกเกอร์น่ารักน่ารักได้นะคะ เขามีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นฟอนต์เลขหรือสติกเกอร์นะคะ เราสามารถใส่อิโมจิน่ารักน่ารักได้ด้วยแบบนี้ และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่น่าสนใจสุดๆ ตัวนี้สามารถปรับ brightness ได้ด้วย contrast นะคะ และตัวนี้สามารถปรับ saturation ได้ด้วยนะคะ ซึ่งจะต่างกับตัว Link 2 ตัว Link 2 ก็ยังไม่ได้มีการปรับที่ละเอียดขนาดนี้ แต่ Link 3 สามารถทำได้แล้วนะคะ ความต่างของภาพสำหรับ Link 2 กับ Link 3 ก็จะมีความ contrast ที่แตกต่างกัน ก็คือพูดง่ายๆ คมชัดขึ้นมากๆค่ะ ถ้าเราพอใจกับรูปแล้วนะคะ แล้วก็เซฟไว้หรือว่าทำต่อได้เลยสำหรับต่อไปนะคะ ก็จะมี frame print ให้เราเลือกด้วย เลือกเฟรมนะคะ อยากตกแต่งภาพใส่สายรุ้งไป แล้วก็เลือกรูปอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยค่ะ ส่วน Collage Print นะคะ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราอยากปริ้น6ช่อง 4 ช่อง หรืออยากตกแต่งรูปใส่หลาย ๆ รูปก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยววันนี้เราลองปริ้นกันเลย นี่อะรูปแบบ contrast ฉ่ำๆมืดๆนะคะ เดี๋ยวลองปริ้นออกมาว่าแบบมันจะมืดไปไหมหรือว่าปริ้นออกมาแล้วโอเคไหม อันนี้จะลองแบบไม่ปรับ brightness หรือ contrast อะไรทั้งสิ้นนะคะ แต่เราสามารถเลือกฟิลเตอร์ได้นะทุกคนปริ้นแบบธรรมดาก่อนเลยนะคะ เริ่มปริ้นนะคะ โดยการ connect ปุ๊บ แล้วก็สามารถปริ้นได้เลยค่ะ ถ้าเริ่มปริ้นนะคะเขาแสดงไฟสถานะสีฟ้าแบบนี้เลย รูปก็จะเริ่มปริ้นเลยนะคะ ทาดา แต่ว่ารูปยังไม่มานะคะ รอสักครู่ ได้มาหนึ่งนะคะ contrast เขาจึ้งจริงทุกคน ยังมีความแบบสีดำยังไปไหวนะ แล้วก็ท้องฟ้าที่มันเป็นสีแบบ sunset นะคะ ก็ยังไหวอยู่ สีดอกไม้ก็ถือว่าคมชัดมากเลยค่ะ แต่ก็ยังมีความเป็นฟิล์มโพลารอยด์ที่สีออกมาได้แบบน่ารักมาก เดี๋ยวเรามาลองดูรูปที่มันสว่างขึ้นมาหน่อยนะคะ พร้อมกับใส่อิโมจิน่ารักน่ารักจะไหวหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เจอรูปแมวแล้วนะคะ ก็เลือกรูปแมว เลือกรูปแมวมาอย่างนี้ เราสามารถ zoom in zoom out ได้นะคะ อันนี้ feel รูปครอบครัว แล้วเราก็ใส่แบบเทคไปเลย ใส่เทคไปนะคะทุกคน แล้วก็เลือกฟอนต์ได้เลย เอาฟอนต์เล็กๆแบบนี้ เรียบร้อย แล้วเราก็สามารถเพิ่มสติกเกอร์แบบน่ารักน่ารัก สมมุติว่าแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราลองปรับเป็นแบบ brightness ลดลงหน่อย contrast แบบเพิ่มขึ้นนิดนึงนะคะ แต่เอาแบบ original แล้วกัน เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวลองปริ้นเลย ถ้าปริ้นปุ๊บเครื่องจะออกเป็นสีฟ้าไฟพร้อมนะคะ เขาก็จะปริ้นเลย ระหว่างที่รอรูป 2 นะคะ รูปแรกก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน และนี่นะคะ ความสีของเขาไม่ว่าแบบรูปจะดำแค่ไหนนะคะ ก็ยังเห็น detail ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นดอกไม้นะคะ หรือท้องฟ้าที่ออกมาแบบแนว sunset คมชัดมากค่ะ แล้วหน้าเรานะก็ยังแบบโอเคอยู่ค่ะว่าเรื่อง contrast ที่เขาเคลมมาว่าแบบสวยขึ้นกว่า Link 2 มาก สวยจริงๆค่ะ เข้มแบบสวยเลยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับรูป 2 ก็คือรูปครอบครัวของน้องแมวที่บ้านนั่นเองอีโมจิที่ ตัดแปะแปะแปะออกมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสีสันแค่ไหนนะคะ ก็ยังคมชัดอยู่เลย แล้วก็ฟอนต์นะคะปริ้นตรงปกมากทุกคน Uni and Family อ่ะ โทนสว่างหน่อยตัวนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าภาพออกมาก็ยังดูดีแล้วก็สดใสอยู่เลยค่ะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับ Instax Mini Link 3 ค่ะ ในราคา 4,490 บาท ข้อดีนะคะ ถือว่าพูดได้เลยว่าใช้งานง่ายมาก ๆ เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันเท่านั้น สั่งนะคะ ก็คือปริ้นได้เลยเพียงเราเชื่อมต่อกับแอป ในเรื่องสีของภาพนะคะ ก็ออกมาสวยตามที่เขาเคลมไว้อย่างแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะ contrast นะคะ เข้มแบบสวยมากทุกคน แล้วก็ไม่ว่าจะรูปโทนสว่างหรือโทนเข้มนะคะ ตัวนี้ก็ยังเอาอยู่ แถมยังมีลูกเล่นนะคะ ในแอปพลิเคชันให้เราเล่นได้มากมายเลยสำหรับข้อสังเกตนะคะ เวลาถ่ายรูปหรือปริ้นรูปออกมาเนี่ย บางทีเราก็อาจจะต้องคิดนิดนึง เพราะว่าฟิล์มกล่องหนึ่งมีแค่ประมาณ 10 รูปนะคะ นอกจากเราจะซื้อตุนไว้เยอะๆเลย ก็เลยอาจจะเป็นข้อจำกัดในการใช้งานนิดนึงค่ะ ใครที่สะดวกซื้อตุนไว้นะคะ ก็แนะนำซื้อตุนได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะอะตอมก็ต้องลาไปก่อนค่ะ กับช่องเสียบปลั๊กบ๊ายบาย